ในสภาวะปัจจุบันกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุเนื่องมาจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ซึ่งจะมีการดำเนินโรคอย่างช้าๆ ค่อยๆ สะสมอาการอย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีอาการของโรคแล้วมักจะเกิดการเรื้อรังของโรคด้วย โดยตลอดช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมากลุ่มโรค NCD เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย และคาดว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปี ซึ่งส่วนใหญ่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ตัวอย่างของโรค NCD เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วนลงพุง โรคสมองเสื่อม รวมไปถึงโรคมะเร็งต่างๆ ด้วยเหตุนี้ นายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงคิดค้นระบบ Health Coach ขึ้นมาเพื่อให้ความช่วยเหลือและดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้อย่างใกล้ชิด
Health Coach คือการรวมกลุ่มของคนที่มีความรักสุขภาพนำร่องที่อำเภอเคียนซานะครับในเรื่องของกลุ่มผู้ป่วย NCD กลุ่มเหล่านี้นะครับก็จะได้มีการเพิ่มศักยภาพความรู้ความสามารถ และตัวเขาเองก็มีความใฝ่รู้และที่สำคัญที่สุดนะครับเขาเองจะเป็นต้นแบบของเรื่องสุขภาพในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการสื่อสารโดยตรงกระบวนการสร้างสื่อ หรือกระบวนการที่ชวนทุกๆ คนเข้ามาในเรื่องของการจัดการเรื่องสุขภาพ กิจกรรมเหล่านี้นะครับจะเป็นกิจกรรมของการสร้างระบบ สุขภาพระดับชุมชน ซึ่งคิดว่า Health Coach เป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จที่จะสร้างระบบสุขภาพชุมชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เมื่อผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นคนไข้ในกลุ่มโรค NCD แล้ว การทานยาอย่างเดียวจึงไม่ใช่ทางออกของปัญหา เพราะสุดท้ายเราต้องไปจัดการที่ต้นเหตุคือพฤติกรรมนั้นๆ แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าเรื่องที่เกี่ยวกับทางพฤติกรรมเป็นสิ่งที่จัดการได้ยาก ดังนั้น Health Coach ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกคัดเลือกมาและมีทักษะในเชิงบวก จะเป็นคนที่มาช่วยกระตุ้น และชักนำพาคนไข้ NCD มาสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ Health Coach ของโรงพยาบาลเคียนซาครับเป็นโครงการที่เราจะพัฒนาศักยภาพบุคลากร ซึ่งมาช่วยในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานความดัน NCD ต่างๆนะครับของอำเภอเรา Health Coach 1คนสามารถจะดูแลคนไข้ได้ 10 ถึง 15 คน อาจจะสูงสุดได้ถึง 20 คน เราจะมีการสื่อสารเชิงบวก มีการจัดทำเป็นไลน์กรุ๊ปนะครับ มีการส่งข่าวสาร มีการจัด meeting กลุ่มเล็กๆ เพื่อให้คนไข้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ของอำเภอเคียนซาเราจะมีผู้ป่วยเบาหวานอยู่ประมาณ 2,500 คนนะครับ ส่วนความดันก็ 5,000 กว่าคนนะครับ ทุกคนก็จะมี Health Coach แต่ละคนประจำตัวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถดูแลเขาได้ตรงประเด็นตรงจุด อันนี้คือจุดเด่นของ Health Coach
สำหรับสาเหตุสำคัญของการก่อโรค NCD คือพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารรสจัด อาหารที่มีไขมันสูง อาหารปิ้งย่าง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย การนอนดึก การมีความเครียดสูง การรับประทานยาโดยไม่ปรึกษาแพทย์เป็นต้น ดังนั้นคนที่มีพฤติกรรมการดำเนินชีวิตเช่นนี้ จึงมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค NCD ได้มากกว่าคนอื่นๆ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเราให้ความสำคัญเรื่องนี้จะขยายผลจากอำเภอเคียนซาไปครอบคลุมทั้งจังหวัดเพื่อที่ให้เกิดการเรียนรู้ระบบสุขภาพระบบบริการสุขภาพต่างๆของพี่น้องประชาชนครับ
คนจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องมีสุขภาพที่ดีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ เราสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชุมชนที่มีสุขภาพดีขึ้นได้